หลังจากที่ตากผ้า ก็ต้องมาทำกับข้าวค่ะทำอาหารเช้า After finish washing, he must do breakfast.
Get your breakfast.
นี่เนื้อหน้าค่ะเนื้อหน้าวันนี้ต้องกินให้หมดแล้ว เพราะว่ามันสุกงอมแล้ว
It won't be long, Chatsy. Not long.
อะไรคือไม่นาน What is not long?
Breakfast.
เดี๋ยวก็เสร็จแป๊บเดียว
Coming.
<laughs> ทำอะไรไข่คนใช่ไหมไข่คน Scramble egg ทำยังไง เดี๋ยวมาดูวิธีการทำไข่คนของแกรมนะฝรั่งอะทำไข่คนน่ากิน
Why?
แต่ว่าครูทำไข่คนไม่ค่อยสวย ก็เลยจะให้แกรมทำเองนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าแกรมทำยังไง
แกรมใช้น้ำมันนะไม่ได้ใช้เนยนะคะ
ใส่อะไรมั่งไงยังไม่บอกเลย What's in your egg?
I would normally
Your egg, you have two egg. มีสองฟองใช่ไหมไข่ตัวเอง
Normally I would use chives, but I don't have. So this is spring onion, shallot.
ต้นหอมใส่ต้นหอม and ใส่ต้นหอมอย่างเดียวอ่ะ Just salt.
Milk, yeah, salt,
Milk, milk.
Milk or cream, but this is milk.
ใส่นม ใส่ต้นหอม Salt, you don't need salt.
Salt already.
เกลือนิดหน่อย
เกลือนิดหน่อย
โอเค ใช้ไฟแรงค่ะ ก็ใช้น้ำมันนะแล้วก็เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไป ขนมปังใช้ได้สวยงาม เรียบร้อยแล้ว ใส่แล้วไม่ต้องคนทันทีเวลาเขาใส่ไข่อันนี้แล้วครูพัฒก็จะคนช้าๆ แต่อันนี้เขายังไม่ได้คน ดูดูซิว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเชฟ อันนี้มันไข่คนเลยไม่เห็นคนเลยอะคือใส่นมค่อนข้างน่าจะเยอะนะเนี่ย How much you add egg อ่ะไม่ใช่ นม milk about 2 tablespoon.
Yeah.
ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นมใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ Salt, how much? One tea
Half a teaspoon.
Half teaspoon ครึ่งช้อนชา ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่นมประมาณ2ช้อนโต๊ะ ต้นหอมหั่นไปตามใจชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ และเนี่ยมันสำคัญตรงวิธีการคนเธอเวลาทำไข่คนนะสำคัญก็คือการคนมันเนี่ย ให้มันดูฟู ดูนุ่มดูฟู แล้วก็สุกด้วย เนี่ยสำคัญ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่คุณพัดทำไข่คนนะ คนไปคนมาขนาดทนุถนอมขนาดระวังนะ คนไปคนมามันแฟบหายไปไหนหมดมันก็เหลือน้อยแล้วมันไม่ดูฟูอะแต่อันนี้คือมันฟูเห็นปะดูฟูดูนุ่ม ดูน่ากินพูดสิ
ดูน่ากิน
ดูน่ากิน
ดูน่ากินดูน่าอร่อย
ดูน่าอร่อย Yeah.
ดูน่าอร่อย
ส้มดู
Look at this.
โอ้ย ล้างให้หน่อย
Now I wash up.
ซักผ้า after washing make breakfast.
I cook,
And
wash, clean.
Now washing good นะ
Rubbish out in a minute. Won't be long.
แล้วมีอ๋อ นี่ล้างกระทะอีก
I cook, now I wash up. Then I will take rubbish out.
อือฮึเอาขยะไปทิ้ง เดี๋ยวต้องเอาขยะไปทิ้ง
And then do your visa.
โอเค